เคยส่งกีตาร์แล้วกีตาร์แตกกีตาร์หักกันบ้างไหมครับ วันนี้ผมมีทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ อันดับแรกอยู่ที่การเลือกกล่องครับ กล่องกีตาร์ก็มีหนามีบางต่างกันนะครับ เราต้องเลือกกล่องที่มันหนาๆแข็งๆอย่างนี้นะครับ กดลงไปแล้วมันก็จะไม่ยุบนะครับ
เนี่ย แข็งนะครับทุบกดไม่ยุบนะครับ กดไม่บุบนะครับ ตรงมุมเนี่ยดูตรงนี้เห็นไหม เนี่ยแข็ง
นี่ครับ ถ้าเป็นกล่องบางๆแบบนี้นะครับ ไม่ดีนะครับ เพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับ เนี่ย บางกว่ากันเยอะเลยเนี่ย โอ้โห บีบเบาๆก็ยุบแล้วนะครับ ถ้าส่งอย่างนี้ไปเนี่ยจะไปโทษขนส่งเขาไม่ได้เลยนะครับ มันบอบบางเกินไปครับผม เมื่อเราเลือกกล่องได้แล้วเราก็มาใส่ถุงโฟม ถ้าเพื่อนหาถุงโฟมไม่ได้ก็เอาบับเบิ้ลห่อๆก็ได้นะครับ ข้อต่อไปคือข้อที่สำคัญมากนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยมักจะไม่ค่อยทำกัน ก็คือการหนุนคอนะครับ หาอะไรก็ได้นะครับ มาหนุนไม่ว่าจะเป็นกระดาษม้วนๆเอาก็ได้นะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ ขอให้คิดว่าถ้ามีอะไรมากดแล้วคอมันจะไม่หักนะครับผม อาจจะเอากระดาษมาม้วนๆเป็นหมอนก็ได้นะครับ สังเกตง่ายๆก็คือหัวเนี่ยจะไม่ติดกับพื้น กล่องนะครับนี่ครับหัวกีตาร์จะต้องลอยๆนะครับเอามือสอดให้ดู นะครับ แล้วก็ยัดโฟมยัดอะไรลงไป อย่าให้มันคอกแคกอย่างนี้นะครับ ตรงไหนที่มีเป็นจุดสัมผัสแล้วก็หนุนโฟมเข้าไปนะครับผม ตรงไหนที่ใส่ได้ก็ใส่นะครับ ส่วนช่องว่างตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีของอะไรเพิ่มเติม เพื่อนๆก็หาอะไรมาห่อของให้ดีๆนะครับ แล้วก็ติดเทปไว้ อย่าให้มันดิ้นไปดิ้นมาชนกีตาร์เป็นรอยนะครับ สุดท้ายนี้ผมจะใช้โฟมนะครับ มาวางให้หนากว่า bridge นะครับ ตรงท้ายกีตาร์อย่างนี้นะครับ ให้มันสูงกว่า bridge นิดนึง เพื่อว่าเวลามีอะไรมากดทับเนี่ย มันจะโดนโฟมก่อนที่จะโดน bridge นะครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งพอปิดฝาแล้วเนี่ย เราก็แปะเทปแล้วก็มัดเชือกนะครับ ออกเขย่าดูก่อนนะครับ อย่าให้มันมีอะไรคอกแคกนะครับ ทั้งหมดนี้ผมก็รับประกันให้ไม่ได้นะครับ ว่าจะปลอดภัย 100% ที่เหลือก็อยู่ที่ความกรุณาของพี่ๆขนส่งแล้วนะครับ โชคดีนะทุกคน